สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิว
โอ้ย
กาวนะครับผมกาวซ่อมจอนะครับผมพอดีจอมัน
มีแล้วไม่มีเบอร์โทรอะไรไม่มีก็
มีแต่ฉันไม่ได้ดูนี่
เพเยอนะครับผมเดี๋ยวจะแกะกล่องรีวิวกาว แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปซ่อมอีกทีนึง ก็แกะเลยนะครับผม เป็น T 7000นะครับผมมันมี T 7000 T 8000
แล้วไว้น้ำมันผมเดินมาไม่เคยถือมานี่ก็
ผมก็ซื้อ T 7000มานะครับผม
ใช่
ไม่เคยเอามานี่ก็
นี่นะครับผม T 7000นะครับผม
เอามาบ้านหัวล่างเนี่ย
อยู่บ้านลางเด็กเนี่ย
ก็เขียนว่าอะไรเอ่ย
น้องโทรมาก็หลับ
ก็เขียนว่า NHBT Multi Function Meditative Magic
แลโทรไปจะเจอว่ามือน้องในเมืองแลทีนะ
Forceful นะครับผม
เดี๋ยวมุกไม่
ฉันยังจำไม่ได้เดี๋ยว
พุ่งไม่
อันนี้ขนาดหลอดขนาด
วันนี้ฉันเอามา
50 มิลลิลิตร
เดี๋ยว
พรุ่งนี้มา
นะครับผม
วันนี้ฉันเอามาวันนี้ฉันจดไว้
ทีนะ
หลอดขนาด 50 มิลลิลิตร เดี๋ยวผมแกะให้ดูเป็นยังไง มันเป็นกาวสีดำนะครับผม ที่ใช้ก็ บีบนิดๆนะครับผม เดี๋ยวลองบีบให้ดูว่าเนื้อกาวเป็นยังไง อ๋อ นี่นะครับผม เนื้อกาวมันเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมซ่อมเลย ซ่อมไปเลยแล้วกัน <laughs> ไหนๆก็ ผมซ่อมง่ายนะครับผม เพราะว่า
ก่อน
จอ
แล้วเอาอันนั้นเนี่ยเราใช้ไปนั่น
มันเพเยอนิดๆเนี่ยจอมันเพเยอนิดๆแล้วแค่เอากาวไปหยอดนะครับผม หยอดนิดเดียวแค่นั้นพอ โอ้กาวออกมาเยอะเกินนะครับผม อย่าให้กาวมันเยอะเกินนะครับผม กาวเยอะเกินเดี๋ยวมันจะเสียนะครับผม เพเยออีกหน่อยก็ได้ อย่าให้เยอะเกินนะครับผม เดี๋ยวกาวไปโดนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วจะเสียนะครับผม แล้วก็ตรงนี้มันมีรูลำโพงนะครับผม เราอย่าไปหยอดนะครับผม รูลำโพงเราหยอดแล้วเสียงไม่ออกนะครับผม ตรงไหนไม่เพเยออ๋อเพเยอด้านอ๋อเพเยอด้านนี้ก็เพเยอ นิดนึงนะครับผม โอ้เพเยอเยอะเลย <laughs> ไม่ใช่นิดเดียว <laughs> ไหนๆก็เพเยอแล้วเราแกะเลยนะครับผม แล้วก็หยอดตรงขอบแล้วก็โอ้กาวมันไหลเยอะนะครับผม ต้องอย่าให้มันไหลเยอะนะครับผม กาวมันจะเลอะเทอะนะครับผม อู้พัง เดี๋ยวพัง พอแล้วแหละ ผมเอาแค่พอติดนะครับผม ไม่ให้มันเพเยอนั่นแหละ
แล้วไม่มีป่ะ
อยู่ด้วยอ่ะ
บีให้มันติดอ่ะ
เดี๋ยวเอายางรัด แล้วเราก็ปิดจุกใส่จอเหมือนเดิมแล้วครับผม
เอาอะไรทับเว้
แล้วเราก็
เอาอะไรกดเด้
เอายางมารัดนะครับผม
เอาอะไรเช็ดหน่อยเช็ดหัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ อย่าให้เข้าข้างในแล้วกัน
ใช่ให้เข้าข้างใน
มาเช็คต่อมันมาทำต่อให้มันจบ
เสร็จแล้วแค่นี้เอง
เสร็จแล้ว
เช็ดหัว
แล้วก็เอายางรัดไว้นะครับผม ก็รัดแน่นๆนะครับผม มันจะได้ติดดีๆนะครับผม แค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับผม การซ่อมจอเพเยอแบบง่ายนะครับผม มันจะมีแบบอีกวิธีหนึ่งคือเขาถอดออกมาแล้วทากาวนะครับผม มันยุ่งยากนะครับผม ผมทำแล้วเดี๋ยวเสี่ยงของพังนะครับผม <laughs> ทำง่ายๆพอ อันนี้ก็น่าจะได้นะครับผมถ้าไม่ได้ค่อยหยอดใหม่นะครับผม โอเค รัดไว้แล้วก็ทิ้งไว้นะครับผมอย่าเพิ่งไปใช้มันนะครับผมไม่ต้องให้มันกระเทือน
หักมาหัวหน่อย
ฮะ
เอาขึ้นบนหน่อยขึ้นบนหน่อย
หักขึ้นมาบนหน่อย
อ๋อดันขึ้นบนหน่อยอ๋อ
เอาสูงสูงหน่อยสูงสูงหน่อย
เอาไว้ที่ย้อนอ่ะ
เอาสูงสูงอีกก็ได้ลูกอีกก็ได้
โอเค
ติดมุมบนนะ เพราะเราใช้กาวมันจับให้ดี
แค่นี้นะครับผมเสร็จละก็เก็บไว้นะครับผมอย่าให้มันเพเยอนะครับผมข้างล่างไม่เพเยอนะครับผม กาวมีมาแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวมันเพเยอเราก็หยอดใหม่ <laughs> หลอดใหญ่ <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาไปแบ่งเพื่อนนะครับผมใครจะใช้ก็ให้เขาใช้ฟรีเพราะเรามีหลอดใหญ่นะครับผม มันไม่แพงด้วยแหละ ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ